ก็มีมีล้มหายตายจากไปเยอะ พวกที่ยังไม่ล้มก็ใกล้ล้มก็มี จะเป็นผมเองหรือเป็นโรงแรมอื่นๆเอง ตอนนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมาก ถ้าจะเพิ่มคนแล้วมันลดอีกไม่ได้ ฝั่ง Finance ผมก็ต้องต้องแบกรับอยู่ เราก็มีมีความหวังว่ามันจะฟื้น แต่ในช่วงโควิดเนี่ยเราถามตัวเองเหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะฟื้น ซึ่งผมเชื่อว่าจะใช้เวลาอย่างน้อย สาม ปี กว่าเราจะกลับมาถึงจุดที่ควรจะเป็น เชื่อว่าตลาดกำลังจะจะ recover เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยในประเทศในฝั่งยุโรปและอเมริกาตอนนี้ก็แทบจะเปิดประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ฝั่งโรงแรมเนี่ยผมว่าเราเห็น recovery ในครึ่งปีหลังแน่นอนนะครับ เราเห็น source market จะเป็น regional market จะเป็นสิงคโปร์ มาเลเซีย เกาหลีใต้ เริ่มมี tendency ที่จะเปิดประเทศ Middle East ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ source market จาก ยู เอ อี ดูไบ กาตาร์ตอนนี้เข้ามาแล้ว ซึ่งเราเชื่อว่าใน quarter สามเนี่ยทั้ง Middle East แล้วก็ตลาดอินเดียจะเริ่มกลับมาที่เมืองไทย ในช่วง quarter หนึ่งที่ผ่านมาเราก็เห็น positive trend ในทางฝั่งภาคใต้ จะเป็นภูเก็ต เขาหลัก กระบี่ หรือสมุย ตลาดยุโรปค่อนข้างกลับมา แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามากับ Sandbox โปรแกรม แล้วก็ตอนนี้ occupancy ที่ภูเก็ตตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพเองจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เริ่มไต่ขึ้นมาประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แต่ rate ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ ยังอยู่ในภาวะ distress อยู่ ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราก็คงต้องใช้เวลาประมาณปีถึงสองปี กว่า room rate เราจะสามารถดันขึ้นได้ การทำมาหาได้ของคนทั่วไปนะก็ยังเท่าเดิมหรือน้อยลง แต่ข้าวของตอนนี้มันแพงขึ้น เป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่าตลาดจะเป็นตลาดธุรกิจก่อสร้าง หรือธุรกิจโรงแรมเนี่ยต้นทุนในการบริหารจัดการก็จะสูงขึ้น เรื่องเงินเฟ้อ เรื่องสงคราม เรื่องค่าครองชีพที่จะสูงขึ้น อันนี้ชัดเจนเป็นเป็นความเสี่ยง เรื่องโควิดยังเป็นความเสี่ยงต่อเนื่อง ซึ่งเราต้องอยู่กับมันให้ได้ เป็นต้นทุนของการบริหารจัดการของฝั่งโรงแรมว่าพนักงานทุกคนก็ต้องตรวจ เอ ที เค ทุกอาทิตย์ ผมเรียนตามตรงเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าต้องอยู่กับมัน ต้นทุนจะสูงขึ้น แต่การหารายได้เนี่ยยังมีความท้าทายอยู่ เพราะว่าต้นทุนที่มันมันวิ่งไล่ไล่อยู่ ตอนนี้ก็มีมีความท้าทายในการที่จะจ้างบุคลากรเข้ามาทำในใน sector ของฝั่ง Service Industry เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยพนักงานที่เป็นพนักงานเสิร์ฟหรือแม่บงแม่บ้านเนี่ยบางคนก็กลับบ้านไปทำสวนทำนาทำไร่ แล้วก็บางคนก็ไม่ได้กลับมาใน industry ซึ่งก็มันก็จะเสียเวลาในการที่จะต้อง recruit บุคลากรเข้ามาทำงานตำแหน่งที่มันขาดไป จะเป็นผมเองหรือเป็นโรงแรมอื่นๆเอง ตอนนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมาก เพราะว่าถ้าจะเพิ่มคนแล้วมันลดอีกไม่ได้ ต้นทุนมันก็จะวิ่งไล่ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เราต้องค่อยๆขยับ แต่ยังไงก็ยังต้องจ้างคนเพิ่มอยู่นะครับ เพราะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลดจำนวนคนไปเยอะมาก ตอนนี้ policy ของทางฝั่ง Onyx เราก็พยายามจะยืนว่าจะไม่มีการขอลดเงินเดือนพนักงานอีก เราก็พยายามจะสู้ เพราะว่าถ้าเราไปลดเงินเดือนพนักงานอีก พนักงานก็ไม่มีกำลังใจที่อยากจะมาทำงานใน sector นี้นะครับ ซึ่งทางฝั่ง Finance ผมก็ต้องต้องแบกรับอยู่ในการที่จะต้องผลักดันให้เราต้องมี เงินในการ subsidize บางโรงแรมที่ยังเป็น loss อยู่ แต่ก็ฝั่งการตลาดการขายก็ต้องขยันในการที่จะไปหาตลาดใหม่ๆ อย่างที่ผมเรียนจะเป็น Middle East จะเป็น South Korea จะเป็นสิงคโปร์มาเลต้องเป็นตลาดใกล้ๆ หรืออินเดีย ใกล้ที่สุดตอนนี้คืออินเดีย ถ้าอินเดียยอมให้ข้ามมาเมื่อไหร่เนี่ยก็น่าจะมีvolume เราก็มีความหวังว่ามันจะฟื้น แต่ในช่วงโควิดเนี่ยเราเราถามตัวเองเหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะฟื้น การทำตัวเลขการทำการวาง budget เนี่ยเราก็มองปีต่อปีอยู่แล้ว ซึ่งเรามองว่าในครึ่งปีหลังอย่างที่ผมเรียนเนี่ยเรายังหวังว่าตลาดจะ pick up ก็หวังว่ามันจะทำให้การเดินทางเข้ามาเมืองไทยมันง่ายขึ้น แล้วก็ flight ที่จะเข้ามาในเมืองไทยตอนนี้ก็ควรจะเพิ่มขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีจำนวนจำกัด โดยเฉพาะพวก regional airline นะครับหรือ budget airline ซึ่งตอนนี้ flight ยังน้อยมากนะครับยังไม่กลับมาเยอะเท่าเดิม แต่พวก long haul flight จากยุโรปเนี่ยเริ่มมีมาละนะครับ ยู เค เยอรมัน หรือ even รัสเซีย <laughs> ซึ่งผมเชื่อว่าจะใช้เวลาอย่างน้อย สาม ปี กว่าเราจะกลับมาถึงจุดที่ควรจะเป็น เพราะปีนี้ forecast ของแบงก์ชาติก็ยังบอกว่านักท่องเที่ยวยังเข้ามายังไม่ถึง สิบ ล้านคนเลย ซึ่งก็ต้องอดทนต่อไป แล้วก็ domestic demand ก็ยังเป็น key driver อยู่ในปีนี้นะครับ ตั้งแต่ผมมานั่งที่ Onyx เนี่ยผมคิดว่ามันคือต้องพยายามจะโฟกัสเรื่องคุณภาพของ contract ที่เราจะรับบริหารจัดการ policy ผมก็คือพยายามจะ realign portfolio ใหม่หมดจาก หกสิบ กว่า property ที่เป็น active deal ผมตัดเหลือ สี่สิบ แต่เราก็ยังมี pipeline ที่เป็น healthy pipeline ที่จะเปิดโรงแรมเพิ่มขึ้นอีกในครึ่งปีหลังแล้วก็ปีหน้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอย่างที่ผมเรียนอยู่ที่มาเลเซีย อยู่ที่มาลดีฟ อยู่ที่ศรีลังกา อยู่ที่ประเทศสปปลาว ที่เราเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว แค่รอว่าเจ้าของจะสามารถพัฒนาแล้วก็ส่งมอบโรงแรมให้เราบริหารได้เมื่อไหร่ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งกลุ่ม Onyx Hospitality เองนะเราก็มองเมืองไทย มองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าในเมืองไทยในมาเลเซียจะเป็น portfolio ใหญ่ของเรา แล้วต่อไปเราก็จะไป refocus ทางฝั่งเอเชียตอนใต้นะครับ ก็คือมาลดีฟ อินเดียศรีลังกา บังกลาเทศ ซึ่งก็อยากจะ consolidate ให้มันมี property ให้มันเยอะขึ้น แต่อาจจะเป็น property ที่ healthy ก็มีมีล้มหายตายจากไปเยอะ พวกที่ยังไม่ล้มก็ใกล้ล้มก็มี แต่ก็คือผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่เราจะต้องโฟกัสในการที่บริหารสิ่งที่เรามีอยู่ให้ดีที่สุดก่อน การที่จะลงทุนเพิ่มในปี สอง ปีข้างหน้าเนี่ยยังไม่มี เราคิดว่าเราจะใน สาม ปีข้างหน้าเราต้องโฟกัสเพื่อให้พอร์ตของเราแข็งแรง เปิดโรงแรมที่เราเซ็นสัญญาไปได้smooth นะครับ แล้วก็เก็บตังค์ในการที่จะไปบริหารจัดการได้ ผมว่าเท่านี้ก่อน แต่เรื่อง pipeline ในการที่จะ develop ในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีอยู่แล้ว แค่ว่าต้องรอให้ตลาดมัน pick up ก่อน ซึ่งผมเชื่อยังเชื่อว่ามันยังมีโอกาสในการขยายต่อในอนาคต แต่ใน สาม ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องมานั่ง ramp up บุคลากรให้กลับมาถึงจุดที่เคยเป็นนะครับ ผมว่าทางรัฐบาลก็ได้ช่วย support ทางฝั่ง hospitality sector ค่อนข้างเยอะละซึ่งผมเข้าใจว่ามันก็มี pressure จากทางแพทย์ด้วยว่าก็เป็นห่วง แต่ผมว่าในที่สุดเราคงจะไม่สามารถ afford ในการจะปิดประเทศได้ ยังไงก็คงจะต้องเปิด แต่เปิดแล้วเราจะสามารถ sustain ให้มันเปิดได้ตลอดยังไง เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบเรื่องสุขภาพ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากขึ้น อาจจะไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่เป็น volume ก็อยากจะได้นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากขึ้น แล้วเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยเป็น repeat customer เป็นหลายๆรอบนะครับไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่กลับมาอีก ผมยังยืนคำเดิมนะ เพราะผมเชื่อว่าธุรกิจโรงแรมมันเป็น old industry แล้วกันเนาะ คนเดินทางก็ต้องมีที่พัก แต่มันก็เป็นอะไรที่เป็น labor intensive เป็น industry ที่การแข่งขันสูงมาก ผมเองก็พยายามจะผลักดันว่าถึงเรายังอยู่ใน industry ที่เป็น old industry เราก็ต้องใช้การบริหารจัดการคนที่ฉลาดขึ้น ใช้เทคโนโลยีเข้ามา manage หน้างานมากขึ้น แล้วก็เราต้องใช้เงินในการลงทุนกับการพัฒนาบุคลากรให้สูงขึ้น เพื่อในที่สุดต่อไปถ้าเราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยหลังจากโควิดเนี่ยกลุ่มบริษัทของอิตัลไทยเนี่ยจะต้องแข็งแรงขึ้น ผมเชื่อว่าเราก็ได้เรียนรู้จากโควิดค่อนข้างเยอะในช่วง สอง ปีครึ่ง แล้วผมคิดว่ามันยังไม่หยุดเนาะเรายังเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันต่อไป แล้วผมเชื่อว่าพนักงานในกลุ่มอิตัลไทยเนี่ยต้องปรับตัวแล้วก็พยายามยอมรับ แล้วก็ใช้ไหวพริบในการที่จะอยู่กับสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากในช่วง สอง ปีถึง สาม ปีข้างหน้า ซึ่งผมคิดว่าอีก สาม ปีกว่าโลกมันจะกลับมาปกตินะครับ